ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรนะครับมื้อนี้มาอยู่ไร่เจริญทรัพย์วังน้ำเขียวแหล่งรวม องุ่นสายพันธุ์องุ่นนะครับหลากหลายมากกว่า30สายพันธุ์ใหญ่สุดในภาคอีสานนะครับมีราคาส่งนะครับพี่น้องเลือกจนว่าขี้ข้านพุ่นครับอยู่นี่หลายแห้งงามๆทั้งนั้นเลยเนาะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเฮามาสวัสดีเจ้าของสวนครับ ครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ คิดถึงองุ่นต้องคิดถึงเรานะคะไร่องุ่นเจริญทรัพย์ค่ะ
ครับผม
วันนี้นะคะมาดูสายพันธุ์ที่มันออกได้ง่าย
ครับ
ปลูกที่ไหนก็ออกค่ะ
โอ้
ดูค่ะ ไบโคนัวค่ะ โตไวลูกใหญ่เร็วด้วยนะไบโคนัวนะคะ
ไอ้ต้นนี้ยังไม่กี่เดือนเลยนะพี่
ติดทุกกิ่งนะคะออกทุกกิ่งนะคะ
โอ้โห
ออกทุกกิ่งเลยนะคะ
ครับ
ไบโคนัวนี่เราปลูกผสมกันกับวีเรตนะคะ
วีเรต
หน้าสวนเราเลยปลูกผสมกันกับวีเรตนะคะ
ครับ
วีเรตจะเป็นลูกสีชมพูค่ะ แต่ไบโคนัวนี่ก็ออกง่ายนะปลูกด้วยกันนะคะ
โอ้ ครับ ถือว่าออกง่ายมากนะพี่ปุ้ยเนาะ
อันนี้บะ ออกง่ายมากเลยค่ะ
อันนี้อยู่หน้าสวนเลยนะใครเข้ามาก็จะมาเจอก่อน
หน้าสวนเลย ทีนี้เราก็แต่ง <laughs> เรามาแต่งสายพันธุ์อนุต้าค่ะมาตามมาเนาะกำลังกลางดอกเลยนะคะกำลังกลางดอกนี่กำลังจะบานค่ะ
ครับ ครับ
อนุต้า
ไอ้ต้นนี้ต้นเล็กๆเองนะพี่ปุ้ยเท่านิ้วก้อยนี่เท่าไหม
มันจะเล็กกว่าหัวนิ้วโป้งนะคะ
เล็กมากๆเลยนะอันนี้คือต้นของเขาใช่ไหม
ใช่ ต้นเขาเนี่ยฝังตื้นๆเลยค่ะ
อ๋อฝังไว้
เนี่ยต้นนิดเดียวค่ะ
นิดเดียวครับนิดเดียวมากๆเลย
นิดเดียวค่ะ
จะดูดอกก่อน
ดอกออกทุกกิ่งทุกก้าน
โอ้โห
อนุต้าลูกสีแดงส้มนะคะเป็นสายพันธุ์ที่มันออกง่ายอ่ะใครปลูกก็ได้ค่ะออกง่ายมากต้นนู้นเล็กๆก็ยังออกค่ะ
ครับ ครับ อ๋อ ของเราเริ่มมีไอ้กิ่งพันธุ์หรือยังครับอนูต้า
ออกง่าย มีสายพันธุ์ค่ะมีสายพันธุ์ขายนะคะ
ออกง่ายจริงหรือเปล่าดูสายพันธุ์นี่
เห็นไหมคะ ดู อนุต้านะคะ
ครับ อ๋อตัวนี้คืออนูต้าเลย
ใช่ค่ะเราก็ได้ยอดต้นนู้นมาเสียบนะคะ
อ้าว
ออกดอกมาพร้อมดอกเลยค่ะ
ครับผม
อนุต้านะคะนี่ดูดอกดูดอกดูดอก
อนูต้า โอ้แสดงว่าอนูต้านี่
ดอกนะ
ง่ายมากที่สุด
ง่ายค่ะ
เป็นสายพันธุ์ของประเทศอะไรครับพี่
ยูเครน
โอ้ยูเครนน่าสนใจมากนะครับนี่คืออนูต้า
อนุต้าออกง่ายค่ะ
ออกง่ายนะพี่เนาะ
ค่ะ
พร้อมปลูกใช่ไหมครับต้นแบบนี้
พร้อมปลูกแล้วค่ะปลูกลงกระถางปลูกลงเข่ง
อ๋อ ครับ
ได้กินผลจริงเลยนะคะอันนี้รีบไปปลูกเลยแต่ขยายไข่ปลาได้เลยนะคะ
อืม
พลังเขาเพิ่มรากปุ๊บเขาก็จะได้ขยายลูกขยายดอกได้นะคะอันนี้
ครับ โอ้เป็นสายพันธุ์ออกง่าย
แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่ออกง่ายๆอีก
อีกสายพันธุ์หนึ่ง
ใครปลูกก็ออกค่ะ
โหนี่ช่อดอกแบบ
จุก
โอ้โหจุกเลยฮะ
เขาเรียกว่าจุกยอดเลยนะคะยอดหยุดเลยนะคะ
จุกเลยครับ อืม
สายพันธุ์วีเรตค่ะ
วิเลต
ค่ะวีเรตนะคะ
โอ้โหก็ออกง่ายอีก
ออกง่ายมากค่ะ ดอกโอ้โหสะพรั่ง
อืม
สายพันธุ์
ครับผม
โอ S48 ของเราก็อย่าลืมนะคะ
โอ้ พระเอก
พระเอกนะคะรุ่นนี้กำลังไปปลูกเลยค่ะ
ของเรา
กำลังไปปลูกเลยค่ะอนุบาลตั้งแต่ตอนนี้เลยโตเร็วมากเลยนะคะ
อืม ครับผม
อันนี้
โอ้สวยจริงๆเนาะ สวยจริงๆ
อันนี้สายพันธุ์ Double Black นะคะ
Double Black
Double Black ก็ ออกง่ายค่ะ อันนี้ทานผลสดก็ได้นะคะ
อืม
เหลือแล้วก็ทำไวน์ทานเองที่บ้านได้นะคะ
ครับ
สีสวยค่ะ
สีสวย
ออกง่ายมากค่ะ พันธุ์หมาเตะนะคะ
พันหมาเตะทำไมถึงว่าพันหมาเตะชื่อเป็นชื่อสายพันธุ์เหรอพี่
ใช่ค่ะ สมัยก่อนเขาเปรียบเทียบนะคะ หมาวิ่งแล้วก็เตะโดนยอดหักแล้วก็ออกมาเป็นดอก
โอ้
เขาก็เลยเรียกว่าพันธุ์หมาเตะ
เขามีฉายา
หมาวิ่งผ่าน
ก็ออกแล้ว
โดนยอดหักออกเลย
โอ้พันหมาเตะ
พันธุ์หมาเตะค่ะ Double Black นะคะ
โอ้จริงๆครับช่อยาวเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ช่อได้เรื่องเลยทีเดียว
S48 เราก็สวยนะคะ
S48 นี่สวยมากที่นี่มีให้เลือกแบบเยอะเลยครับ
นิ้วมือแม่มดนะคะ นิ้วมือแม่มด
โอ้โห
อันนี้เป็นองุ่นที่โตไวโตง่าย มันแบบ ถ้าสมมติไปปลูกด้วยกันเนี่ยแม่มดจะโตเร็วมากเลย
ครับผม
ค่ะโตเร็วมากเลย ถ้าเราไปแซมๆก็ได้นะคะ
อืม
อันนี้ My Heart ยอดสวยค่ะ อันนี้ก็พร้อมปลูกแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะวาเลนไทน์นี้ My Heart นะคะ
โอ้โห เอาไปปลูกหรือไปเป็นของขวัญให้คนที่รักได้นะครับ My Heart
ใช่ค่ะซื้อต้นองุ่นไปฝากเนาะค่ะ
อืม สามารถลงกระถางได้ทุกต้นไหมครับพี่แบบว่าอยากปลูกกระถางอะ
ลงได้เลยค่ะ ลงได้เลยค่ะ
ลงได้เลย
ถ้าเราจะปลูกลงพื้นเราก็ทำดินฟูๆเหมือนเราปลูกผัก
โอ้
ถ้าใครปลูกผักได้เราก็ปลูกได้แล้วค่ะ
ครับ
ดูมาดูต้นนี้นะคะ S48 พี่เพิ่งลงนะคะ พี่เพิ่งลง พี่ขุดลงไปนิดเดียวแล้วก็แค่เอาดินมาพอก นิดเดียวค่ะ
นิดเดียวประมาณ 4-5 เซน
ใส่ขี้ไก่อัดเม็ดไป นิดเดียวฝังขุดไปแล้วนี่เริ่มโตแล้วค่ะ เริ่มวิ่งแล้วค่ะ
โอ้โห
ใบเริ่มวิ่งแล้ว ขอให้ลงดินแล้วก็เพื่อทำให้เขาวิ่งอะค่ะ วิ่งกินหน้าดินนะคะแป๊บเดียวค่ะ
ครับ อืม กิ่งเล็กๆเองเนาะครับเนาะ
กิ่งเล็กๆเอง
กิ่งเล็กมาก
กำลังงามจะถึงค้างแล้วแป๊บเดียว
กำลังงามประมาณ 1.70 เมตรได้ครับ 1.70 เมตร
ค่ะ
80ได้
ลองไปดูนะคะเนี่ยค่ะปลูกข้างบ้านข้างช่องนะคะ
ครับโอ้โห
ปลูกไปตะแคงด้านข้างก็ได้นะคะ ไม่ได้ทำซุ้มอย่างเราก็ตะแคงด้านข้างไปได้เลยนะคะ
ครับ ข้างบนข้างบ้านนี่สามารถปลูกได้
ลูกสวยใช่ค่ะ
สวยมากๆเลย
ไบโคนัว วิเรตค่ะ
ของเราก็เริ่มต้นจาก50 บาทแบบกิ่ง
ตุ้มตอนใช่ค่ะ
ตุ้มตอน
ใครสั่งเยอะนะคะ มีราคานะ50 บาทนะคะ
อ๋อคือ
สั่งน้อย70 บาทนะคะ
สั่งน้อย70สั่งเยอะ 50
ค่ะ สายพันธุ์ทุกสายพันธุ์นะคะขายราคาเดียวกันนะคะ ตอนนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อ แต่พร้อมปลูกนี่ราคาเริ่มต้นที่
พร้อมปลูกเตรียมมาแล้วต้นละ100 บาทนะคะ แล้วก็ต้นละ200 บาทนะคะ
ครับ100กับ200นะครับสำหรับหน้าสวนเนาะพี่เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ราคาส่งเราก็มีต่างหากนะคะ
ครับ
ค่ะ
โอ้ราคาส่งก็จะมีต่างหาก
สำหรับคนที่เขาอยากซื้อไปเพื่อไปเปลี่ยนใส่กระถาง อันนี้ถ้าน้องไปเปลี่ยนใส่กระถางปุ๊บมาเป็นลูกปุ๊บน้องจะสร้างมูลค่าได้เยอะเลย
ครับ
ได้หลายเท่าตัวเลยนะคะ
อ๋อ
ที่ว่ามีช่อมีดอกอะไรเนี่ย คือให้เป็นลูกอะค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
อันนี้นะเราเก็บไว้ได้ใช่ไหมพี่ปุ้ยเอาไปปลูก
ได้ค่ะ ได้ทานจริง
ได้ทานจริงด้วย
ใช่ มันเป็นองุ่นที่สายพันธุ์ที่มันแบบทนทานนะคะถึงจะออกลูกยังไงเขาก็จะวิ่งของเขาได้ค่ะ
ครับผม
เขางามเขาได้ค่ะ
อ๋อ
โตเร็วด้วยค่ะ
โตเร็ว
โอ้อย่าลืมนะมาเอานะคะอนุต้านะคะอนุต้านะคะ
อุ้ยเอาพี่ปุ๋ยเนาะ เนี่ยอนูต้าอย่างสวยเลย
อนุต้าดอกเด้งนะคะ
โอ้ดอกทุกต้น
อันนี้ลิลลี่ค่ะลิลลี่
ลิลลี่ลิลลี่ก็ง่ายเหมือนกันใช่ไหมพี่
ลิลลี่ก็ง่ายค่ะลิลลี่สวยนะคะกลิ่นรสชาติหอมหวานนะคะปลูกเป็นเชิงพาณิชย์ได้เนาะ
ครับ เชิงพาณิชย์นี่พันธุ์อะไรที่เด็ดสุดตอนนี้ในไร่เจริญทรัพย์ที่คิดว่า ปลูกแล้วได้เงินนะครับพี่ อันดับหนึ่งเลยจะเป็น
S48
S48
ใช่ค่ะแบ็คโอปอก็ไม่ใช่เล่นๆนะคะมันไม่ธรรมดาเหมือนกันเนาะมันดกไม่ธรรมดาเนาะค่ะ
อ๋อครับ
ในสวนดกมากเลย
อยู่ในสวนตอนนี้แบ็กโอปอนะดูไม่หวาดไม่ไหวเลยครับคือดกมาก
<laughs>
อันนี้สายพันธุ์มากกว่าหมื่นต้นได้ยินพี่เขาบอกนะครับว่ามากกว่าหมื่น
เยอะแยะเลยค่ะอยู่แปลงในยังมีอีกนะคะ
ใช่ครับนี่คือสุดลูกหูลูกตา
หน้าแปลงมีอีกค่ะ
แปลงริมฝั่งนี้หรือใครชอบแบบนี้ แบบใหญ่ๆสวยๆ
ใครทำ ค่ะใครทำโรงเรือนเสร็จแล้วนะมารับกิ่งพันธุ์ไปปลูกได้เลยนะคะ
ครับ อ๋อก็เอาแบบนี้ไปก็ได้
ใช่ค่ะปลูกปุ๊บขึ้นครึ่งค้างนะเห็นมันอย่างเงี้ยถ้าเราไปลงดินใหม่แป๊บเดียวนะคะ
ครับ อ๋อ
แป๊บเดียวนะคะพุ่งเต็มค้างเลยนะคะกำลังทอดยอดอีกนะคะ
โหนี่แม่มดนี่
นิ้วมือแม่มดมันงามไวค่ะ
ได้ที่แล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะ
แม่มดถือว่าได้ที่มาก
อันนี้ดินแห้งเดี๋ยวต้องรดน้ำนิดนึงลมมันแรงช่วงนี้
ๆลมมันแรงครับอ๋อตัวนี้ก็พร้อม
นิ้วมือแม่มด
แล้ว โอ้โหแนวมือแม่มดสวยมากเลยครับ
ใช่ค่ะ
มีต้นสวยๆตัวนี้ก็แม่มด
ค่ะ นี่ใบเขียวดิค่ะแม่มดแม่มดงามไวมากนะคะ
โอ้ปลูกลงใส่สูงชำแป๊บเดียวเองครับ
จ้ะ
แม่มดงามไวมากๆ
โอ้โห
เนี่ยนะครับสายพันธุ์แม่มดสามารถมาเลือกได้ตรงนี้เลยคือต้นพร้อมปลูกเอาไปแล้วทำโรงเรือนเสร็จแล้วก็
มองไปเห็นลูก Double Black นี่น่ากินมากเลยดำปึ๊ดเลยค่ะโนน
อ๋อสีดำใช่ไหมครับ
ค่ะ Double Black นะคะดำปิ๊ดเลยค่ะ
น่ากินมากผมชิมแล้ววันนี้หวาน
ค่ะ
หวานกรอบ
เริ่มรสจัด
ครับนี่คือ Double Black
S48 อันนี้นิ้วมือแม่มด อันนี้ S48 นะคะ
ครับ
<laughs>
โอ้ S48 นี่ก็สวยเหมือนกันนะครับสวยมาก
จ้าก็ใบก็เขียวนะจ๊ะเดี๋ยวไปปลูกแป๊บเดียวนะคะพุ่งจุดเลยค่ะ
นี่คือตัวที่พร้อมปลูกของไร่เจริญทรัพย์นะครับ
ใช่ค่ะอุ้ยช็อปกันช่วงปีใหม่นี่ยุบไปเยอะเหมือนกันนะคะ
แบบพร้อมปลูก <laughs>
ช็อปกันไปช่วงปีใหม่นี้นะคะ
หมดไปเยอะมากช่วงปีใหม่ครับ
ใช่ค่ะ จากข้างในเต็มแปลงนะคะ
ครับโอ้จากข้างในเต็มแปลงนี้โล่งโล่งไปเลยครับ เนี่ยโล่งไปหมดเลยนะครับจากข้างในเต็มแปลงของไร่เจริญทรัพย์นะครับ
ทำข้ามมาก่อน ทำข้ามมาก่อน มาดูกิ่งมานิเคียวสวยมากเลยค่ะ มานิเคียวนะคะเป็นองุ่นสีรุ้งนะคะ สวยมากเลยค่ะมานิเคียวค่ะ
สีรุ้งนี่คือมันมีหลายสีอย่างนี้เหรอพี่
ใช่ค่ะเป็นลูกเดียวที่มีหลายสีเป็นองุ่นสีรุ้งเนื้อแน่นนะคะเนื้อแน่นนะคะ
อ๋อ แล้วเป็นสายพันธุ์ที่ออกลูกง่ายไหมพี่แบบ
ก็ออกนะคะออกง่ายนะคะ
อ๋อเป็นสายคาเฟ่อย่างนี้แหละครับ
ใช่ค่ะโตไวด้วยค่ะ
ตัวไวมานิเคียว
มานิเคียวค่ะ
นะครับ มานิเคียว เนี่ย
แรมโบ
ไร่เจริญทรัพย์นะครับแลมโบนี่ลูกใหญ่ใช่ไหมพี่
แรมโบนี่จะออกลูกยันยานลูกทรงเหมือนใบโคนัว แต่เป็นลูกสีผลสีดำนะ
ครับ
ผลสีดำแล้วจะกรอบเนื้อแน่นค่ะ ค่ะ
นี่นะครับที่เหลือก็จะเป็นไอเดียแบบองุ่นกระถางที่ใครไปใครมาแล้วอยากได้สูตร หรือว่าจะขายตรงนี้มีจุดจำหน่ายผ้าใบด้วยสำหรับคนที่ไม่อยากสั่งในอินเทอร์เน็ตเพราะว่ากลัวว่า
จะบาง
สั่งมาแล้วมันจะบางมันจะไม่ได้ตามที่เห็นนี้ทั้งตรงนี้กี่ไมครอนครับพี่
150 ไมครอนหน้ากว้าง
150 ไมครอน
6 เมตรนะคะ
กว้าง6เมตร
นะคะหน้ากว้าง 6 เมตรนะคะ
ครับ
อันนี้130 บาท
130 บาทมารับหน้าสวนได้เลย
เมตรละ
อ๋อถ้าเกิดว่าใครมาที่ไร่เจริญทรัพย์นะครับก็มาสามารถมาช็อปผ้าใบผ้าพลาสติกตรงนี้ได้
จ้าอันนี้เดี๋ยวเราก็จะทำเป็นวนๆเนาะค่ะ
อันนี้ก็เป็นองุ่น ครับ
ช่วงนี้ลมแรงค่ะ
แต่ถือว่าองุ่นก็โตไวนะพี่ผมมาตอนนั้นพี่เพิ่งชำเมื่อไม่ถึงเดือนครับตอนนี้นะท่วมค้างมาหมดแล้วครับขึ้นมาหมดแล้ว
ค่ะ กำลังจะพันเดี๋ยวจะพันล้อมค้างค่ะ
อ๋อ นะครับถ้าใครมาชมเดือนช่วงเดือนหน้านี้ก็จะได้ชิมองุ่นแล้วเพราะว่าเดือนหน้านี้องุ่นจะสุกด้านใน
ข้างใน ข้างในสุกเยอะเลย
องุ่นด้านในสุกนะฮะ
สวยๆเลยนะคะเดี๋ยวเข้ามาเที่ยวชมสวนกันนะคะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่ปุ้ยมากครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ